ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับ Olight อีกแล้วนะครับ มันคือไฟฉายนะครับ รุ่น Baton Pro นะครับ น่าจะเป็นตัวไซส์ใหญ่สุดแล้วมั้งของของตัว Baton นะครับ อ่ะ มาดูสเปคกันนิดนึง ตัวนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมดนะครับ ห้า โหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็โหมด Moon นะครับ ห้า ลูเมนนะครับ เปิดได้ เก้า วันเลยนะ แล้วก็โหมด Low นะครับ สามสิบ ลูเมนนะครับ เปิดได้ ห้าสิบห้า ชั่วโมงนะครับระยะหวังผลคือ สิบห้า เมตร โหมด Medium นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนนะครับ เปิดได้ สิบสาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ เอ่อ สามสิบ เมตร แล้วก็โหมด High หกร้อย ลูเมนนะครับ สาม ชั่วโมงครึ่ง เจ็ดสิบ เมตร โหมดเทอร์โบนะครับ สูงสุดก็คือ สองพัน ลูเมนนะครับ แล้วก็จะตัดลงมาที่ หกร้อย ลูเมน ที่ สองพัน ลูเมนเนี่ยจะเปิดได้ หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็จะตัดมาที่ หกร้อย ลูเมนได้อีก หนึ่งร้อยหกสิบ นาทีนะครับ ระยะหวังผลไกลนะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตรเลยนะครับ ตัวนี้ระยะหวังผลบอกไปแล้วนะครับ ป้องกันการตกกระแทกเนี่ย หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ แล้วก็ สี่พันสามร้อยห้าสิบ ซี ดี ก็คือเอ่อแรงเทียนนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตรนะครับ diameter ยี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็น้ำหนักนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด กรัม ก็เราจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วสำหรับถ้าเกิดใครดูรีวิวช่องผมนะครับ ก็ซีรีส์ Baton ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้แล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ แกะเลย ปั๊บ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ มีวิธีบอกอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ มีคู่มือ มีถุงผ้าให้นะครับ มีที่ชาร์จนะครับ น่าจะรุ่นเดียวกันหมดนะ ก็คือ เอ็ม ซี ซี วัน เอ ใช้ได้เกือบทุกตัวเลยนะที่ผมรีวิวไปนะครับ ใช้ที่ชาร์จตัวเดียวกันได้หมดเลย แล้วก็มีสายคล้องมือให้นะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายอยู่นี่นะครับ ดูดิ นี่ เท่มากเลย ปุ่มเปิมเหมือนเดิมนะครับนี่ Baton นะครับ มี serial number ด้วย นะ Baton Pro นะครับ แล้วก็ตัวคลิปเหมือนเดิม หนีบทางนี้ก็ได้นะครับ หนีบทางนี้ก็ได้นะครับ หนีบได้ทั้งสองทางนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จอยู่ที่ก้นนะครับ ใช้ที่ชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กนะ ไม่ต้องถอดฝาไม่ต้องเสียบอะไรใดๆนะครับ แปะแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสียบกับ ยู เอส บี เท่สุดๆเลยที่ชาร์จเนี่ยนะครับ ตัวโคมจะเป็นลักษณะนี้นะครับเอ่อเสน่ห์ของตัว Baton เนี่ย เสน่ห์ของ Olight ซีรีส์นี้นะครับ ก็คือไฟเนี่ยก็จะไม่พุ่งนะครับ แต่ไฟเขาจะกว้างกระจายแล้วก็แสงจะนวลนะครับ ขอบจะฟุ้งๆนะครับ ไม่ขอบไม่คมนะ ตัวนี้มันเหมาะมากกับการใช้แบบใช้งานทั่วไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเจอพวกไฟฉายที่มันพุ่งๆนะครับ แล้วก็ไฟแบบกลมๆแบบกลมบล็อกอะไรเงี้ยนะครับ มันจะใช้งานได้ไม่หลากหลายเท่านะครับ อย่างอันนี้มันจะใช้งานทั่วไปก็คือส่องไฟในบ้านไฟดับอะไรเงี้ยใช้นี้มันก็สบายตากว่านะครับ แล้วก็เข้าป่าเข้าดงอะไรเงี้ยภาพมันจะได้กว้างกว่า โอเค ลองถอดดูนะครับ โอ้โห แน่นเลยเว้ยของใหม่ เอ่อข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Baton ที่ผมชอบก็คือเขาแถมแบตเตอรี่มาให้เลยนะครับนี่คือดีมากๆนะแกะนี่ออกนะครับ แบตที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามจุดหก โวลต์นะครับ คุณสามารถนะหานะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มาใช้ได้นะครับ ที่เป็นถ่านชาร์จนะ อืม เรียบร้อย เรามาดูวิธีการใช้โหมดต่างๆนะครับ ก็เหมือนเดิม กดครั้งแรก เอ่อ น่าจะเป็นโหมด low นะ กดค้างนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ กดค้างปุ๊บ อ่า มันก็จะ medium อันนี้น่าจะเป็น high นะครับ แล้วก็กลับมาที่ low แล้วก็ปิดนะครับ อ่า นี่คือวิธีการใช้แบบคร่าวๆง่ายๆ ทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้โหมด moon ก็คือโหมด moon ก็คือ ห้า ลูเมนเท่านั้นเองนะ เปิดได้ เก้า วันเลยนะ ก็คือแสงมันจะน้อยๆนะครับ แต่เหมาะกับการแบบใช้งานแบบเล็กๆนะ ในเต็นท์อะไรพวกนี้นะครับ ไม่อยากเปิดให้มันสว่างมาก กดค้างนะครับ อ่า มันก็จะเป็นโหมด moon นะครับ นี่คือ ห้า ลูเมน แต่ก่อนน่ะ บางตัวเนี่ยโหมด moon จะเป็น หนึ่ง ลูเมนนะครับ บางคนก็จะบ่นว่า เฮ้ย มันน้อยไป หนึ่ง ลูเมน มันมองอะไรไม่เห็นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ ห้า ลูเมน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่โหมดเทอร์โบนะครับ อ่า ผมเปิดโหมด low ไว้ นะครับ แล้วผมจะเปิดเทอร์โบก็คือ double click เข้าไปที่ปุ่มนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยจะขึ้นเป็น สองพัน ลูเมนนะครับ โหมดเทอร์โบนะครับ อยู่ได้ หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วมันก็จะตัดมาที่ หกร้อย ลูเมน ก็คือโหมด high หนึ่ง นาทีนี่ก็คือว่าถือว่านานสำหรับหลอดไฟที่ต้องใช้พลังงานสูงนะครับ หมายความว่าเป็นการ save ตัวไฟฉายไม่ให้มันร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นการ save ตัวหลอดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดความร้อนสูงๆก็จะทำให้หลอดเสียหายได้นะครับ นั่นคือโหมดเทอร์โบ ซึ่งจริงๆแล้วนะโหมด high นะหกร้อย ลูเมนนี่ก็สว่างเหลือเฟือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไฟฉายกันดูนะครับ ว่า สองพัน ลูเมนนี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฉายแสงดูนะครับ ตัวนี้ผมเอาเจ้าตัว เอส ทู อาร์ Baton มาเทียบด้วย เริ่มแรกนะ เดี๋ยวผมจะยิงตัว Baton Pro ก่อนนะครับ เป็น step ก่อน เริ่มแรกก็คือโหมด low นะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง นี่คือโหมด low นะครับ แสงกระจายมากนะครับ แสงกระจายมาก เดี๋ยวจะให้เทียบกับตัว เอส ทู อาร์ นะครับ ต่อไป Medium อ่า นี่คือ Medium นะครับ เห็นไหมครับ สว่างขึ้น แล้วก็ High นี่ High นี่คือสว่างโล่เลย แล้วแสงดูนะครับ ดูความกระจายของแสงนะครับ คือขอบแบบ กระจายแบบมากๆเลยอ่ะ อ่ะ ทีนี้ผมจะให้เทียบกับ เอส ทู อาร์ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัว เอส ทู อาร์ Baton นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่คือโหมด low เห็นไหมครับว่าไฟอ่ะมันกระจายก็จริง แต่ว่า มันยังดูเป็นวงอยู่นะครับ ต่อไป medium เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นวงชัดเลย นะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Baton Pro เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ High เห็นไหมครับ ยังเป็นวงอยู่ เห็นไหมครับ ดูตรงขอบตรงต้นไม้อะเห็นไหมครับ ยังดูเป็นวงอยู่เยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้ไว้ทางขวานะ เจ้าตัว เอ่อ เอส ทู อาร์ นะครับ แล้วเดี๋ยวทางซ้ายตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอา เอ่อ Baton Pro นะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง เห็นไหมครับ อ่ะ ตากล้องถอยหน่อย ดูวงของตัว เอส ทู อาร์ นะ เห็นไหมครับ วงมันจะคมกว่า แต่ไอตัว Baton Pro นี่คือดูไม่ออกว่ามันเป็นวงเลย คือมันฟุ้งจัดมากเลย เห็นไหมครับ เนี่ยดู ดูชัดนะครับ นี่คือ Baton Pro เห็นไหมครับ ดูไม่เป็นวงเลย แต่พอเป็น เอส ทู อาร์ ปุ๊บ นี่โหมด High เหมือนกัน เห็นไหมครับ มันจะเป็นวงมากกว่า นี่คือความแตกต่าง ทีนี้ต่อไปผมจะเปิดโหมดเทอร์โบนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บปึ๊บ นี่คือเทอร์โบนะครับ นี่คือ สองพัน ลูเมน สว่างแล้วก็วงคือกระจายมากนะ กระจายมาก เดี๋ยวผมจะเปิดเทอร์โบของ เอส ทู อาร์ Baton นะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ เป็นวงแบบชัดมาก เป็นวงชัดเจนมากนะครับ แต่มันก็ยังฟุ้งอยู่นะ แต่ก็ถือเห็นชัดนะครับ Baton Pro ตุ้ม เห็นไหมครับ คือสว่างแล้วก็สดใสแล้วก็ขอบแบบฟุ้งแบบ อื้อหือ รัศมีของแสงกว้างมาก ป่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ โอเคนะครับ ก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับ คืนนี้นะครับ อ่า วันนี้เราลงคลิปเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับ คืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาก็คือคืนนี้เลยนะครับ เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะมีโปรโมชั่นของเจ้าตัว Baton Pro ตัวนี้นะครับ จากราคา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จะลดเหลือแค่ สองพันแปดสิบห้า บาท คือลดไป เจ็ดร้อย ว่าง่ายๆนะครับ ลดไป เจ็ดร้อย บาทเลยนะครับ ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มมากนะ คุ้มมากสำหรับใครที่กำลังเล็งเจ้าตัว Baton Pro ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ลูกเล่นออปชันเหมือนเดิมนะครับ จริงๆผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของเอ่ออะไรที่อยู่ในคู่มืออีกเยอะเลยนะครับ และซึ่งในคู่มือก็จะมีโหมดอ่าโหมดกระพริบ โหมดนู่น โหมดนี่นะครับ เต็มไปหมดเลย ถ้าใครดูรีวิวของผมบ่อยๆแล้วผมก็ไม่อยากจะพูดซ้ำๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ลงทะเบียนนะ แล้วก็ซื้อของด้วยนะครับ จะได้รับของรางวัลฟรีนะครับ สองอย่างนะ ให้เลือกเอานะ หนึ่งก็คือเป็นพวงกุญแจบวกกับ wristband แล้วก็ สอง เป็นไฟฉายตัวเล็กนะครับ ไอ สาม อี ครับ ก็อยู่ที่ทุกคนเลือกว่าจะเอาตัวไหนนะ เป็นผมเอาไฟฉายนะ เพราะว่าตัวเล็กตัวนี้ผมชอบมากนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ Baton Pro นะครับ อย่างเช่นคุณเข้าไปปุ๊บ เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าสนแต่ว่าไม่ได้ลดราคานะครับ คุณสามารถใช้โค้ดส่วนลดที่ผมจะลงไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปเนี่ยนะครับ คลิกลิงก์เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดนะครับ ได้เฉพาะไฟฉายตัวที่ไม่มีโปรโมชั่นนะ เพื่อลดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกสรรกันเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Olight ด้วยนะครับ ที่ส่งเจ้า Baton ตัวนี้มานะครับ เท่มาก ใครสนใจอย่าลืมนะครับ คืนนี้นะครับ สองทุ่มเป็นต้นไป ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ สำหรับวันนี้ ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ เยี่ยม